สวัสดีค่ะ เซลล์มะนาวฮอนด้าค่ะ รถที่ทุกคนชมอยู่นะคะ เป็น Honda Jazz รุ่น Jazzscvt นะคะ สีบรอนซ์เงิน สีบรอนซ์เงินคันนี้ไม่บวกค่าสีเพิ่มเติมนะคะ ก็ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทค่ะ คันนี้นะคะก็ติดตั้งอุปกรณ์แล้วนะคะ ไม่ได้ติดฟิล์มนะคะ ลูกค้ามะนาวเลือกไม่ติดตั้งฟิล์มจากศูนย์นะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ติดตั้งสเกิร์ตรอบคันแล้วนะคะ บริเวณตรงนี้นะคะจะเป็นสเกิร์ตด้านข้าง แล้วก็ตรงนี้ค่ะเป็นสเกิร์ตด้านหน้า โอเค เดี๋ยวมะนาวพาชมรอบๆนะคะ สเกิร์ตด้านหน้าติดตั้งแล้วนะคะ แล้วก็สำหรับบล็อกตรงนี้นะคะ สามารถเพิ่มเติมไฟตัดหมอกได้นะคะ แต่คันนี้ลูกค้ามะนาวไม่ได้เพิ่มเติมนะคะ สำหรับรุ่น S นะคะ ก็จะเป็นล้อกระทะเนาะ ขอบ สิบห้า นิ้วนะคะ ไม่มีไฟเลี้ยวที่ข้างกระจกเนาะ มือจับประตูสีเดียวกันกับสีรถยนต์นะคะ ภายในนะคะเป็นสีดำ เครื่องเสียงแบบวิทยุนะคะ สามารถรองรับการเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ คันนี้ไม่ได้ติดตั้งคิ้วกันสาดนะคะ ไม่ได้ติดตั้งคิ้วกันสาด ติดตั้งเสาอากาศแบบครีบฉลามนะคะ เพราะว่าเดิมเป็นแบบเสาอากาศแบบสั้น ซึ่งลูกค้ามะนาวก็เปลี่ยนนะคะ ตรงนี้นะคะ มะนาวแถมให้ลูกค้านะคะ แล้วก็สปอยเลอร์หลังค่ะ จะเป็นทรงนี้เลย ทรงนี้เรียกว่าทรง Mugen นะคะ Mugen Mugen นะคะ แล้วแต่เราจะเรียกเลย ก็ตรงนี้ก็แถมให้เหมือนกันนะคะ สเกิร์ตรอบคันอันนี้มะนาวก็แถมให้เช่นเดียวกันนะคะ ติดตั้งแล้วเรียบร้อย สเกิร์ตด้านหลังจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ จุดๆที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เรียกว่าเซ็นเซอร์ถอยสองจุดนะคะ คันนี้ Jazz รุ่น Jazzscvt สำหรับคันนี้เนาะ ลูกค้ามะนาวไม่ได้ติดฟิล์มไม่ได้เปลี่ยนเบาะหนังนะคะ แล้วก็คันนี้ไม่ได้ติดตั้งคิ้วบันไดเพิ่มเติมด้วยนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนเบาะหนังเนาะ สำหรับภายใน Jazz รุ่น S นะคะ มาตรวัดตรงนี้ก็จะเป็นสีส้มเนาะ แล้วก็ที่สวิตช์ที่พวงมาลัยก็จะไม่มีนะคะ กุญแจนะคะ จะเป็นกุญแจแบบไขนะคะ สำหรับกุญแจของ Honda Jazz รุ่น S นะคะ จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ ก็มีปุ่มล็อกรถปลดล็อกรถนะคะ แล้วก็เวลาที่เราจะนำกุญแจนะคะ มาใช้ให้กดที่ตรงนี้นะคะ ถ้าจะเก็บกุญแจก็ปุ่มเดิมค่ะ แล้วก็พับลง ใช้งานง่ายมากๆเลย เครื่องเสียงวิทยุนะคะ รองรับการเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ แล้วก็สามารถ เสียบสาย ยู เอส บี นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการชาร์จแบตก็ได้เนาะ หรือว่าเปิดเพลงจากสาย ยู เอส บี ก็ได้ มีช่อง เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ ช่องนี้ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็น ระบบแอร์นะคะ คอนโซลเกียร์ ตำแหน่งเบรกมือ เนี่ยค่ะ เป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้ากำมะหยี่ โอเค สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจจะออกรถยนต์ Honda Jazz นะคะ กับโปรโมชั่นดาวเพียง สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ยังมีอยู่นะ สนใจสามารถทักเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ